สวัสดีครับ พบกับช่องเกษตร ธรรมะชาติ Channel อีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาชม กิ่งตอนฝรั่งนะครับ ซึ่งเราได้ตอนไว้จนรากเดินมาได้ เต็มถุงแล้วนะฮะรากเป็นสีน้ำตาลพร้อมที่จะตัดไป ชำในถุง แล้วก็ลงปลูกในแปลงต่อไป ซึ่งสังเกตว่า รากก็ได้เดินเต็มถุงแล้วนะครับ มีทั้งตุ้มตอน กิ่งเล็กแล้วก็ตุ้มตอนกิ่งใหญ่นะฮะ ซึ่งเราทำไว้เพื่อ ให้แข็งแรงนะครับ กิ่งใหญ่ๆเวลาเราไปชำแล้วเราก็จะได้ต้นพันธุ์ ที่มีลำต้นที่ใหญ่เลย แล้วก็ได้รากที่สมบูรณ์พร้อม ที่จะให้ผลผลิต ภายใน1ปีได้เลยนะครับ ส่วน ถ้าเป็นกิ่งเล็กๆก็ ใช้เวลาในการ ปลูกอีกระยะหนึ่ง ซึ่งการตอนของเราตุ้มตอน เราได้ใช้ ขุยมะพร้าวกับแกลบดำผสมกันนะครับ ก็ สังเกตว่าให้ รากที่ มากนะครับสังเกตว่ารากดูแล้วแข็งแรงแล้วก็ เดินได้เต็มที่เลยนะครับ ซึ่งในแกลบดำมันจะมี คาร์บอนในส่วนหนึ่งที่จะ ช่วยในการกระตุ้นให้ราก ออกได้ดีนะครับ ส่วนขุยมะพร้าว ก็ให้ความชื้น ก็ทำให้รากออกได้ดีนะครับ หลักการตอน ก็ไม่ยากนะครับโดยทั่วไปเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าคือการควั่นกิ่งแล้วก็ขูดเนื้อเยื่อบริเวณที่เราควั่นออกให้หมด เพื่อไม่ให้มีการลำเลียงส่งอาหาร ลงไป ที่ ลำต้นด้านล่างได้นะครับ แล้วมันก็จะสร้างตุ่มรากขึ้นบริเวณด้านบนที่เราควั่น ก็จะออกราก โดยได้รับความชื้นจากตุ้มตอนนะฮะ ส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณสัก 20 วันถึง 1 เดือนก็ออกแล้วนะครับ เวลาในการตอนส่วนใหญ่ก็เป็นหน้าฝน ที่ ตก ชุ่มฉ่ำนะฮะมันจะทำให้ต้นไม้มันพร้อมที่จะ เจริญเติบโตสร้างเนื้อเยื่อสร้างรากอะไรได้ดีกว่าที่เราจะไปตอนช่วงหน้าแล้งนะครับ หลักการของมันก็คือต้นไม้ โดยทั่วไปก็คือ รากหาอาหาร แล้วก็ส่งมาตาม ท่อลำเลียงน้ำ ภายในลำต้น จะดึงธาตุอาหารพร้อมอาหารส่งขึ้นไปที่ใบส่วนยอดและส่วน เพื่อให้ใบปรุงอาหารสังเคราะห์แสง ด้วยอากาศและแสง เสร็จแล้วก็ ส่งอาหารมาทาง เนื้อเยื่อใต้เปลือกนะฮะ เพื่อที่จะเลี้ยงลำต้นแล้วก็ไปทำให้รากเจริญเติบโตอีกรอบหนึ่ง เมื่อเวลาเราคว้านกิ่ง จะทำการตอน ระบบเนื้อเยื่อไม่สามารถที่จะส่งไปที่รากข้างด้านโคนต้นได้เพราะมันโดนตัดขาดโดยการคว้านแล้วก็ขูดเนื้อเยื่อ แล้วเราเอาตุ้มไปหุ้มไว้ กระบวนการมันก็จะกระตุ้นให้เกิดรากตรงบริเวณที่เราคว้าน ในด้านบน เพราะฉะนั้นกิ่งที่เราคว้านไม่ตายเพราะว่ายังสามารถดูดอาหารและน้ำส่งขึ้นไปเลี้ยงยอดได้ แต่อาหารที่ปรุงจากใบ เรียบร้อยแล้ว ส่งมาที่ลำต้น และจะไปที่รากแต่ไม่สามารถไปได้เพราะเราคว้านแล้วก็หุ้มตุ้มไว้ มันเลยทำให้เกิดกระบวนการ เกิดตุ่มรากนะตรงที่เราคว้าน อันนี้คือหลักการตอนนะฮะ มันก็เลยเราก็เลยได้ราก ที่ตุ้มตอนขึ้นมา เป็นหลักการทางธรรมชาตินะครับ เราก็ เอามา ทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วนะครับ แต่เรามี ความเข้าใจเพิ่มขึ้นมา บางท่านก็คว้านแล้วก็หุ้มเลย แต่ต้องขูดเนื้อเยื่อให้หมดถ้าไม่หมด บางครั้งมันส่งอาหารไปเชื่อมกันได้ก็ไม่ออกรากนะครับ ถ้าเราคว้านแล้วทิ้งไว้อย่างน้อย3วัน หรือ1อาทิตย์ กิ่งไม้ไม่ตายแล้วครับเพราะมันดูดอาหาร ในลำต้นได้ที่เราทิ้งระยะไว้ก็เพื่อให้เนื้อเยื่อ ในส่วนตรงที่เราคว้าน มันแห้งแล้วก็ขาดการติดต่อ เราถึงเอาตุ้มไปหุ้ม มันก็จะออกรากได้ดีนะครับ อันนี้ ให้เป็น สาระเทคนิคความรู้เล็กๆน้อยๆครับเพื่อความเข้าใจ สำหรับท่านที่เข้ามารับชม เราก็จะ ได้กิ่งตอนที่เราตอนไว้ออกราก สวยงามนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะตัดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปชำถุงไว้ อย่างน้อย20วัน เพื่อให้รากมันเดินแข็งแรงเต็มที่ เพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะฮะ ถ้ารากไม่แข็งแรงจริงเอาไปลงปลูก บางครั้งมันอาจจะทำให้ ราก เน่าได้นะฮะถ้าระบบการระบายน้ำไม่ดีมาก เพราะนั้น ปลูกแล้วก็ต้องให้รอดนะครับ วันนี้ก็ขอฝากคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ ที่เรา ได้นำมาใช้แล้วก็เกิดผล ในโอกาสต่อไป สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการที่เข้ามารับชม ในคลิปต่างๆนะฮะ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ